รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับมาพบกับครูกั๊กกันอีกครั้งนะครับในรายการการเงินเพื่อชีวิตครับเพราะชีวิตของเราเนี่ยต้องใช้เงินถูกต้องไหมฮะ <laughs> สำหรับคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องของประเภทของเงินแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของเงินต่างๆไปแล้วทีเนี้ยพอเรามีเงินแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญต่อมาเลยนะครับก็คือการเก็บรักษามันนะครับบางคนเรียกว่าการฝากหรือว่าการใช้เงินออมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาลองพูดถึงเรื่องการออมเงินกันหน่อยนะครับว่าเฮ้ยเรามีวิธีการออมยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากเงินเนี่ยมันฝากได้กี่แบบนะครับรวมไปถึงเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจำได้ใช่ไหมตอนเด็กๆเราจะต้องมีการเปิดบัญชีครั้งแรกมีธนาคารโรงเรียนเริ่มมีการฝากเงินเพราะฉะนั้นนิสัยเรื่องการฝากเงินเนี่ยน่าจะมาคู่กับคนไทยอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบในตอนที่2กันเลยนะครับ ตอนที่2ของเราในวันนี้ก็คือการฝากเงินครับ ส่วนเป้าหมายสำหรับวันนี้นะครับอย่างแรกก็คือเลือกประเภทเงินฝากที่เหมาะสมกับตนเองได้ครับแล้วก็อันที่2ครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากแบบทบต้นได้ เฮ้ยแบบทบต้นนี่มันเป็นยังไงนะครับจริงๆไอน์สไตน์เนี่ยเคยบอกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับอีกหนึ่งอย่างของโลกเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างฮะ โอเคโดยปกติแล้วเนี่ยเราฝากเงินไปทำไมกันฮะอยากรู้ยังเลยครับฝากเงินไปทำไมกันบ้างอย่างของกูกั๊กเนี่ย ฝากเงินไปหนึ่งเลยก็คือเผื่อว่าจะต้องใช้ในอนาคตโดยที่แบบ เราไม่ได้วางแผนเรื่องนั้นเอาไว้ครับบางคนจะใช้เป็นคำศัพท์ว่า เงินฉุกเฉินเพราะฉะนั้นไอ้เงินแบบนี้ครับเราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นการมีเงินสำรองเนี่ยก็จำเป็นเพราะฉะนั้นของครูกั๊กเนี่ยก็จะมีบัญชีหนึ่งที่เอาไว้ใช้ฝากสำหรับ ใช้กิจกรรมยามฉุกเฉินหรือว่าเงินสำรองอะไรอย่างนี้เนาะ อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีเงินเดือนนะครับเงินเดือนเข้ามาหรือว่าไปรับจ้างทำนู่นทำนี่เนี่ยก็จะเอาเงินเข้าบัญชีนี้นะครับหรืออีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีใช้โอ้มีหลายบัญชีเหมือนกันนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ละบัญชีไม่ได้มีเยอะนะฮะ <laughs> ก็เอาไว้แบ่งประเภทเพื่อที่เราจะได้ใช้งานมันง่ายๆเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินฝากของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีหลายแบบนะครับแล้วแต่คนกันไปนะจ๊ะ ต่อมา มีใครรู้จักพีระมิดทางการเงินบ้าง พีระมิดทางการเงินเป็นยังไง ใช่เหมือนที่อียิปต์หรือเปล่านะครับของที่อียิปต์ก็จะค่อยๆขึ้นไปอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันมีความคล้ายกันครับพีระมิดเนี่ยทางการเงินเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ ได้มาจาก Plantastic นะครับอันนี้ถ้าพูดชื่อภาษาอังกฤษของรูปนี้ก็คือ Financial Planning Pyramid ครับก็คือเป็นการวางรากฐานการเงินของเราเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างไปจนถึงข้างบน เดี๋ยวขออธิบายภาพนี้คร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าใครสนใจเนี่ยก็จะได้กลับไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน ครับอย่างอันแรกเลย จะเห็นว่าซ้ายสุดนะครับของฐานเนี่ยเขาจะเขียนว่า 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายคงที่ต่อเดือนอันนี้เนี่ย ที่ครูกั๊กพูดไปก็คือ เงินฉุกเฉินนั่นเองครับอย่างเช่นปกติครูกั๊กใช้เงินเดือนเดือนละ ใช้เนาะหมายความว่าทั้งผ่อนบ้านส่งให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยรวมๆแล้วสมมุตินะ 30,000 ถ้า 30,000 เนี่ย3เท่าก็เอา3ไปคูณถูกต้องไหมครับ 30,000 คูณ 3 ก็เป็น 90,000 บาทแสดงว่าเราต้องมีเงินในบัญชีเนี่ย 90,000 บาท เราคงไม่ใช้เต็มขนาดนั้นหรอกเพราะเราคงต้องประหยัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นยิ่งเรามีเงินสำรองมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสนะครับที่เราจะเจอสภาวะที่มันฉุกเฉินเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปเท่านั้น นะทีนี้อีกโซนหนึ่งครับทางขวามือนะครับก็จะเป็นการย้ายความเสี่ยงนะครับก็คือคุ้มครองภาระหนี้สินทุพพลภาพนะครับค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงซึ่งศัพท์พวกนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำประกันครับหรือครับใครที่มีสิทธิ์ทางการเบิกอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะ ไม่ต้องทำส่วนนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะทำกันนะครับเพราะว่าอยากกำหนดทุกอย่างด้วยตนเองเพราะฉะนั้นในการออมเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงในเรื่องของพวกนี้เนี่ยเป็นหลักนะครับว่าเราทำไปทำไมครับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การลงทุนผ่านกองทุนต่างๆซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าๆนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการลงทุนที่สูงขึ้นไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นทองคำน้ำมันครับอสังหาที่ดินต่างๆซึ่งพูดถึงการลงทุนก็จะมีอีกคลิปหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับที่จะขยายความต่อยอดวันนี้ให้เห็นภาพรวมก่อนนะว่าเรากำลังพูดถึงการออมนะครับโอเค ทีนี้มาดูกันต่อใครนะครับมีบัญชีเงินฝากบ้าง ยกมือหน่อยครับ นะครับมีเหมือนกันทุกคนเลยเหรอฮะ บางคนบอกว่ายังไม่มีเลยเก็บฝังเอาไว้ในไหนะครับในบ้าน <laughs> ก็จริงๆได้หมดนะครับระหว่าง อยากเก็บไว้เองนะครับหรือว่าไปฝากธนาคารซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่แต่ละคนจะต้องแบกรับอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้มาดูครับบัญชีเงินฝากเนี่ยมีหลายประเภทมากมาดูประเภทแรกก่อนคือบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับออมทรัพย์ก็เน้นเก็บฮะ <laughs> ก็ไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นหรือจริงๆแล้วออมทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ของเราเอาไว้ใช้จับจ่ายก็ได้แบบที่2ครับเป็นแบบฝากประจำครับอันนี้เนี่ยก็จะเน้นค่อยๆฝากไปเรื่อยๆนะครับเดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยที่ดึงดูดเราอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีวินัยทางการเงินที่ดีเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นเงินฝากแบบขั้นบันได นะครับโอ้โหบางคนบอกอันนี้เพิ่งเคยได้ยินนะครับพูดตรงๆนะครับตอนก่อนครูกั๊กมาสอนเนี่ยครูกั๊กก็นั่งดูข้อมูลแล้วก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าแบบขั้นบันไดเนี่ยมันเป็นยังไงนะเอาไปดูที่ตัวแรกก่อนครับคือแบบออมทรัพย์ครับ แบบออมทรัพย์นะครับอันนี้ลักษณะเนี่ย จะมีลักษณะสำคัญอยู่3อย่างเท่านั้นครับอย่างแรกก็คือฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้โอ้โหอันนี้เป็นสวรรค์ของนักช็อปเลยนะฮะก็คือฝากเข้าไปสมมติฝากไป10,000วันนี้อยากกินชาบูนะครับอยากกินแพงๆเลยหัวละพันก็ถอนมาเลยก็ได้ ฝากตอนนี้ถอนในอีก5วิก็ยังได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าถอนเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ ต่อมาครับอันที่2ครับฝากถอนด้วยเงินขั้นต่ำไม่มากครับอาจจะเริ่มสตาร์ทบัญชีที่500คือแต่ละธนาคารเนี่ยก็จะบอกอยู่ว่าถ้าเริ่มเปิดบัญชีต้องฝากเงินด้วยขั้นต่ำนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือนะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือ จ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งครับคือเดือนมิถุนากับธันวาคมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีคิดดอกเบี้ยคิดยังไง นี้มาดูตรงอื่นก่อนนะครับอย่างแรกครับประโยชน์ที่ได้จากบัญชีออมทรัพย์นะครับ คือถ้าได้ดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้รับไม่เกิน 20,000 บาท ครับอันนี้อย่างที่1ก่อนแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษี 15% นะครับของดอกเบี้ยที่ได้รับ ถ้าเป็นบัญชีประเภทอื่นเนี่ยเราจะเสียภาษีดอกเบี้ยด้วย แล้วก็มีบริการ ATM กับเดบิตครับต่อมาเหมาะกับใครครับลองดูซิว่าใช่เราหรือเปล่า 1ก็คือใช้โอนนะครับรับจ่ายเงินเดือนค่าจ้างแล้วก็สินค้านะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราแบบเขาเรียกว่ามีสภาพคล่อง แล้วก็อันที่2นะครับเบิกถอนบ่อย หักเงินผ่านบัญชี เพราะพวกนี้เนี่ยมันหักผ่านบัญชีได้เลยไม่ต้องจับเงินก็ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับออมเงินฉุกเฉินจำได้ไหมครับออมเงินฉุกเฉินเนี่ยบัญชีออมแบบนี้เนี่ยเอามาใช้ ในยามที่เราฉุกเฉินแปลว่าถ้าต้องการถอนต้องได้เลยเพราะฉะนั้นออมทรัพย์เนี่ยถอนแล้วได้เลยจึงเหมาะกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามครูกั๊กนะแนะนำว่า1คนเนี่ยควรมีบัญชีออมทรัพย์ไว้สัก1บัญชีก็ยังดีนะครับ โอเคข้อจำกัดครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างต่ำฮะ แล้วก็อันที่2ครับมีค่าธรรมเนียมเงินฝากหากบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวและยอดเงินฝากน้อยกว่าที่กำหนด ก็จะเริ่มมีค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ แล้วก็อันที่3ครับเสียค่าทำบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีครับ คำแนะนำครับควรฝากถอนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง นะครับ เพื่อแบบจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเนาะแล้วก็ปรับเล่มบัญชีสม่ำเสมอนะครับเพื่อปกป้องเงินของเรานะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช้ ATM หรือเดบิตให้ยกเลิกไปซะเราจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถกดเงินผ่านแอปได้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสักหนึ่งตัวอย่างในการคำนวณเงินฝากก่อนนะครับ อ่ะมาลองดูฮะ อย่างวันแรกเนี่ยเราฝากไปที่ 10,000 ใช่ไหมครับ เราจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยคือวันที่30มิถุนาก็คือ6เดือน นี่ครับวิธีคำนวณคิดอย่างนี้เลยฮะก็คือ 10,000 เนี่ยเก็บไว้นี่คือเงินต้นใช่ไหม ตรงดอกเบี้ยครับเขียนในรูปเศษส่วนนะครับหรืออัตราส่วนก็คือ 10,000 คูณ 2% นะครับคูณ180แล้วก็หารด้วย365ก็คือเป็นจำนวนวัน นะครับก็จะได้เป็นเงินออกมานะครับส่วนอันนี้ นะครับก็คิดเหมือนกัน เงินต้นเนี่ยจะเป็นของเมื่อวันที่30มิถุนาครับจะเห็นว่ามันจะไม่เหมือนกันแล้วรอบแรก 10,000 แต่รอบนี้เนี่ย 10,098.63 บาทสตางค์ใช่ไหม แล้วก็ตรงที่คิดอัตราดอกเบี้ยครับก็เอาอันเนี้ยมาคำนวณด้วยก็คือคูณ 2% คูณ184 184เนี่ยคือจำนวนวันที่เหลือ ครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมไปจนถึง31ธันวาคมครับแล้วก็หารด้วย365วัน นะครับเพราะฉะนั้นคำนวณออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเงิน 10,200.45 บาทครับ คำนวณไปโอ้โหปวดหัวเลยเดี๋ยวไปพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะไปลองคำนวณเล่นๆดูก่อนก็ได้ถ้าเกิดใครยังไหวเนาะอาจจะเริ่มคำนวณที่ 20,000 ว่าได้อัตราดอกเบี้ย 1.8% คิดว่าจะได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ทาง YouTube นะครับหรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ หลังจากที่ไปพักกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเมื่อกี้เนี่ยเราเป็นบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเรื่องนี้นะครับจะเป็นบัญชีเงินฝากแบบประจำครับผม แบบประจำเนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่2แบบนะครับมีแบบทั่วไปกับแบบปลอดภาษีเดี๋ยวไปดูแบบทั่วไปกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเงินฝากประจำแบบทั่วไปเนี่ยลักษณะก็จะมีอยู่4อย่างสำคัญนะครับอย่างแรกก็คือ เลือกระยะเวลาได้ครับเช่น3เดือน6เดือน12เดือนเป็นต้นนะครับจริงๆอาจจะมีอย่างอื่นอีกย้ำว่าไปศึกษาแต่ละธนาคารดูนะครับไม่เหมือนกันนะฮะ ต่อมาส่วนใหญ่ขั้นต่ำของการฝากเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 บาทครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ายิ่งมีจำนวนเยอะเนี่ยอัต พอไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนเยอะใช่ไหมครับเขาก็เลยจูงใจเราให้แบบฝากเยอะหน่อยดิเพราะว่าเราจะได้แบบได้ผลตอบแทนเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่3ครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดอยู่ที่ธนาคารกำหนดครับอย่างที่บอกอาจจะเป็น3เดือน6เดือน12เดือนอยู่ที่เราบางคนเนี่ยเขาบอกว่าฝาก2ปีก็ฝากไปเดือนละ 3,000 พอครบ2ปีปุ๊บเขาก็จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปคำนวณดอกเบี้ยให้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนนะครับ มากกว่าฝากแบบออมทรัพย์อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าเขาให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเราถอนก่อนกำหนดครับอาจไม่ได้รับดอกเบี้ยหรือได้เท่ากับบัญชีออมทรัพย์ฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเงื่อนไขไว้ไงว่าเฮ้ยเวลาฝากประจำอะครับเราต้องฝาก เป็นแบบเขาเรียกว่ามีวินัยอะแต่พอเราผิดวินัยปุ๊บอ้าวนี่ไงเหมือนผิดสัญญาเพราะฉะนั้นไปเลยกลับไปได้เงินฝากแบบออมทรัพย์เลย อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคประโยชน์ฮะประโยชน์เป็นอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือดอกเบี้ยสูงฮะ ก็อย่างที่2นะครับฝึกวินัยเรื่องการออมครับอย่างที่บอกว่าเราต้องฝากทุกเดือนถ้าคิดว่าเราเอาเงินนะครับไปเข้าธนาคารได้ไหวเนี่ยก็กำหนดอาจจะแบบ เอาที่สบายใจก่อนเช่นเดือนละพันอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีวินัยการออมเบื้องต้นได้แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น อย่างที่ได้คำนวณไปเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นได้ว่าพอมีเงินต้นปั๊บไปบวกดอกเบี้ยเอาก้อนนี้เป็นก้อนที่คิดต่อจะทำให้เงินต้นของเราเนี่ยค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เหมาะกับใครครับเหมาะกับ การที่คนนั้นเนี่ยต้องการรายได้จากดอกเบี้ยครับก็คือแบบเฮ้ยฉันไม่อยากทำงานเองเขาเรียกว่าให้เงินทำงานเฮ้ยฟังดูเท่ใช่ไหมก็คือเราเนี่ยปกติเราใช้แรงเพื่อไปแลกเงินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบริหารเงินของเราดีๆเนี่ย ชีวิตของเราส่วนหนึ่งก็เอาแรงไปแลกตามปกตินะครับแต่ว่า ถ้าเรามีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปทำงานแทนเราครับเขาเรียกว่าให้เงินช่วยหาเงินทำให้เราเนี่ยผ่อนแรงแบบเอ้ยจากเมื่อก่อนเครียดจากการทำงานมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ดอกเบี้ยจากตรงนี้อะไรเงี้ย นะแล้วก็ เหมาะกับใครอีกนะครับคือคนที่มีเงินก้อนครับแต่ไม่มีความจำเป็นจะใช้เงิน เช่นมีเงินอยู่100,000นะครับเก็บไว้ในไหที่บ้านแน่นอนว่าอัตราเงินเฟ้อมันทำให้เงินเรามีมูลค่าลดลงอยู่แล้วแต่ถ้าเราเอาไปฝากประจำได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาเงินมันก็ยังงอกเงยได้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้เรื่องการเงินหรือว่าการฝากเนี่ยก็ช่วยให้เราไม่ต้องทำงานหนักขึ้นด้วยนะครับ โอเค ข้อจำกัดครับ อย่างแรกเลยเงื่อนไขเยอะฮะต้องศึกษาให้ดีอย่างที่บอกเนาะพอมันได้ อัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยเราก็ต้อง ศึกษาให้มันมากขึ้นนะครับว่าแบบมีอันไหนที่ทำให้เราเนี่ยผิดเกณฑ์หรือเปล่า ครับแล้วก็อย่างที่2ครับดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% ครับ สมมุติว่าถ้าได้ภาษีมา100นะครับเราจะได้จริงๆเนี่ย85 บาท นะเพราะฉะนั้นต้องมีการคำนวณตรงนี้ด้วย โอเค คำแนะนำนะครับควรฝากอย่างสม่ำเสมอครับอย่างที่บอกหรือนะครับสามารถตั้งค่าได้จากแอปพลิเคชันนะครับในการเก็บเงินหรือว่าการโอนเงินเข้าฝากประจำนะครับ โอเค อีกแบบหนึ่งครับบัญชีฝากประจำแบบปลอดภาษีครับโหอันนี้ ไม่เคยรู้มาเหมือนกันนะครับพอมานั่งศึกษาแล้วก็แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยก็คือบัญชีเงินฝากประจำอันนี้เนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับเปิดได้แค่บัญชีเดียวโอ้โห ยิ่งรู้เรื่องภาษียิ่งดีนะครับอย่างน้อยมันก็เซฟเงินที่จะออกจากกระเป๋าเรา อันที่2ครับขั้นสูงในการฝากของเงินเนี่ยอยู่ที่ 25,000 บาทต่อเดือนครับแล้วก็รวมกันทุกเดือนเนี่ยห้ามเกิน 600,000 บาทเห็นไหมครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาของการฝากนะครับ แล้วก็ขาดฝากได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับ แสดงว่า เดือนนี้ไม่มี ทำไงดีเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะครับจริงๆยิ่งถ้ามีเงินก้อนอยู่แล้วทยอย ส่งเข้าไปในบัญชีนี้ยิ่งดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบตามจำนวนวงเงินที่กำหนดด้วยแล้วก็ถ้าฝากไม่ถึง3เดือนนะครับจะไม่ได้รับดอกเบี้ย หากถอนหลัง3เดือนไปแล้วจะได้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์พร้อมถูกหัก ภาษีนะครับหน้าที่จ่ายด้วย โหดร้ายมากนะครับคือเขาให้ สิทธิพิเศษเราเยอะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำตามเงื่อนไขเขาให้ได้ถ้าทำไม่ได้เราจะเป็นผู้เสียเปรียบเพราะฉะนั้นอันนี้ศึกษาดีๆนะจ๊ะ โอเคประโยชน์ครับได้ดอกเบี้ยสูงฝึกวินัยการออมแล้วก็ดอกเบี้ยไม่ต้องเสียภาษี นะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการสร้างวินัยการออมแล้วก็เพิ่มรายได้จากดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นในการใช้เงินก้อนนี้นะครับในช่วง2ปีเพราะฉะนั้นการจะทำอันนี้ได้เนี่ยควรมีหลายบัญชีแล้ว โอเคข้อจำกัดครับ ถ้าถอนก่อนกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ยและต้องเสียภาษี 15% ของดอกเบี้ยเหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็คำแนะนำครับเหมือนเดิมศึกษาเงื่อนไขในการฝากถอนให้ดีก่อน นะครับว่าเฮ้ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เราจะได้วางแผนการใช้เงินถูกครับ ทีนี้บัญชีเงินฝากแบบสุดท้ายครับเป็นแบบขั้นบันไดฮะโอ้โห เยอะเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาลองดูครับขั้นบันไดเนี่ยเขาบอกว่าฝากขั้นต่ำเนี่ยจะสูงกว่าฝากประจำทั่วไปเช่น 5,000 บาทครับ ต่อยหนักเหมือนกันนะฮะ 5,000 บาทเนี่ยนะครับต่อมาจ่ายดอกเบี้ยแตกต่างกันครับเช่นเขาอาจจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะดีกับเราถูกไหมครับจูงใจด้วยดอกเบี้ยสูงนะครับหรืออาจเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันสั้นหมายความว่าเขาจะค่อยๆปรับดอกเบี้ยขึ้นให้เราไปเรื่อยๆครับถ้าครบกำหนดแล้วไม่ถอนครับธนาคารจะเปลี่ยนประเภทของบัญชีให้ <laughs> แสดงว่าอาจจะเปลี่ยนไปเป็นประจำแบบธรรมดาหรือว่าอาจจะเป็นออมทรัพย์ก็ได้อันนี้อยู่ที่เงื่อนไขของธนาคารนั้นกำหนดนะครับ อันนี้5ครับการถอนก่อนกำหนดครับจะมีเงื่อนไขเช่น อาจจะต้องปิดบัญชีไปเลยหรือว่าถอนเท่ากับจำนวนเงินที่ฝากในแต่ละครั้ง นะครับและก็ข้อสุดท้ายครับถ้าถอนก่อนกำหนดอาจได้ดอกเบี้ยตามที่กำหนดหรือไม่ก็ได้โอ้โห แบบนี้ ธนาคารสบายเลยนะครับจะกำหนดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น ย้ำนะครับอ่านดีๆ โอเค ประโยชน์ครับดอกเบี้ยสูงฝึกวินัยการออมเหมือนกันนะครับเหมาะกับใครครับเหมาะกับคนที่ต้องการรายได้จากดอกเบี้ยมีเงินก้อนแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะใช้เงินนะครับในเร็วๆวัน ข้อจำกัดนะครับเงื่อนไขเยอะฮะอย่างที่บอกต้องศึกษาให้ดี ดอกเบี้ยจะคล้ายกันก็คือถูกหักหน้าที่จ่าย 15% แล้วก็ดอกเบี้ยไม่ทบต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคำแนะนำก็คือ ศึกษาเงื่อนไขก่อนนะครับเปรียบเทียบกับธนาคารอื่นแล้วก็ ดูระยะในการฝากให้แน่ใจครับไม่งั้นเราอาจจะเป็นผู้ประสบภัยทางการเงินได้นะฮะ <laughs> โอเคทีนี้มาดูตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยสักเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่าธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์ เงินฝากว่าหากลูกค้านะครับต้องการฝากเงิน ที่ได้รับผลตอบแทนมากกว่า เงินฝากประจำ1ปีนะครับที่อัตราร้อยละ3ต่อปีเนี่ยก็ควรฝากแบบขั้นบันไดฮะ ที่มีระยะเวลาในการฝาก11เดือนนะครับซึ่งจะได้รับผลตอบแทนสูงสุดร้อยละ4ต่อปีแต่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับนายกก็เลยสนใจครับสนใจที่จะฝากแบบขั้นบันไดนี่แหละแต่ยังไม่แน่ใจครับก็เลยมาลองคำนวณดูนะเขาบอกว่าจะเริ่มฝากที่เงินต้นเนี่ย 10,000 บาทซึ่งเขาให้อัตราดอกเบี้ยอย่างนี้ครับ 1-4 เดือนแรกให้ร้อยละ1 5-6 ให้ร้อยละ2 7-9 ให้ร้อยละ3 10-11 ให้ร้อยละ4วิธีการคำนวณก็คืออย่างแรกเลยณวันที่1เนี่ยมีเงินต้นอยู่ 10,000 บาท นะ คำนวณดอกเบี้ยครับระหว่างวันที่1มกราเนาะถึง31มีนาก็ไปคูณนะครับวิธีการก็คือ 10,000 คูณ 1% คูณ90แล้วก็ส่วนด้วย365 1% นี่คือ1ส่วน100เนาะนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น 24.66 บาท นี่คือดอกเบี้ย90วันแรก ช่วงที่2นะครับ1เมษาถึง30มิถุนายนเนี่ยรวมแล้วมี91วันเห็นไหมครับให้ 2% ใช่ไหมก็เปลี่ยนจาก 1% เป็น 2% 90 วันเป็น91วันคูณแล้วได้ 49.88 เงินต้นเป็น 10,000 เหมือนเดิมอันนี้เขาเรียกว่าคงต้นไม่ใช่ทบต้นเหมือนก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่นะฮะอันที่3เนี่ยก็เป็น92วันก็จะเปลี่ยนเป็น 3% 92 วัน และในช่วงสุดท้ายนะครับจะเป็น1ตุลาถึง30พฤศจิกายนอันนี้เขาไม่คำนวณถึงเดือนธันวาเนาะเพราะว่าเขาคำนวณ11เดือนเพราะฉะนั้นจำนวนวันเนี่ยก็เลยเป็น61วันเห็นไหมครับก็จะเป็น 10,000 คูณ 10% คูณ61แล้วก็หารด้วย365ก็ได้ออกมาเป็น 66.65 บาทนะครับอันนี้61วัน พอบวกกันแล้วครับได้เป็นเงิน 216.81 บาทครับ ก็เลยสงสัยนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยสรุปแล้วมันได้ดอกเบี้ยเนี่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าแบบฝากประจำนะครับก็เลยมาลองคำนวณอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงครับวิธีการคำนวณก็ง่ายมากครับ เอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปคูณกับจำนวนวันในแต่ละช่วงเนาะแล้วก็มาบวกกันจะเห็นว่า1คูณ90ใส่วงเล็บนะครับบวก 2% คูณ91ใส่วงเล็บเนี่ยไปจนถึง 4% คูณ61แล้วก็หารด้วยจำนวนวันที่แท้จริงก็คือ334วันนะครับได้ออกมาคือ 2.37% ฮะ สังเกตว่าน้อยกว่าแบบฝากประจำอีก เพราะฉะนั้น การที่เขาโฆษณามาไม่ได้แปลว่า เราจะต้องเชื่อเสมอไปนะครับต้องคำนวณก่อนเพราะฉะนั้น เวลามีคนบอกว่าเฮ้ยเรียนคณิตศาสตร์ไปเนี่ยมันได้ใช้จริงหรือเปล่า จะบอกว่าการที่เรามีความรู้ด้านคณิตศาสตร์เนี่ยจะช่วยทำให้เราถูกหลอกยากขึ้น นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ถูกหลอกเลยนะบางทีเราก็ไปตามอารมณ์เหมือนกัน <laughs> แบบว่าเห็นวันนั้นดีก็เอาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ช่วยให้เราเฝ้าระวังในการคำนวณมากขึ้นแล้วกันนะครับ โอเคฮะคิดว่าน่าจะปวดหัวกันมาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในประเด็นสุดท้ายนะครับคือเรื่องสลากออมทรัพย์สลากออมสินครับ ให้ไปพักกันมาแล้วครับหวังว่าจะเบาสมองขึ้นนะครับย้ำนะครับว่าความรู้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยบางทีก็จำเป็นที่จะต้องใช้แต่ถ้าเกิดรู้สึกไม่ไหวจริงๆอาจจะถามคนที่เขาถนัดหรือว่าอาจจะลองให้ธนาคารเนี่ยลองคำนวณให้ดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะได้เปรียบเทียบได้เผลอๆธนาคารเนี่ยถ้าเราเห็นว่าเขาจริงใจกับเราเราอาจจะอยากฝากกับเขาด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองคำนวณดูดีๆก่อนทีนี้มาดูประเด็นสุดท้ายกันนะครับก็คือสลากออมทรัพย์สลากออมสินนะฮะ บางคนบอกไม่เคยได้ยินเลยค่ะ เคยได้ยินแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทุกงวดนะครับไม่เคยถูกเลย นะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับสลากออมทรัพย์กับสลากออมสินเนี่ยมันเป็นยังไงเขาจะขายเป็นหน่วยครับแล้วก็มีอายุที่กำหนดแน่นอนเช่นถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะต้องถือไว้3ปีหรือ5ปีครับแล้วเขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยของเราเนี่ยเป็นผลตอบแทนจนครบเกณฑ์นะครับแล้วก็ลุ้นรางวัลได้ทุกงวด คือเหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบลุ้นรางวัลนั่นแหละครับก็คือเปลี่ยนจากสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะซื้อไว้สักนิดนึงแล้วก็มาลองเป็นซื้อสลากออมทรัพย์บ้างนะครับ ประโยชน์ครับก็คืออาจใช้สลากเนี่ยค้ำประกันเงินกู้ได้ สมมุติว่าแบบเราซื้อเอาไว้แต่ว่าต้องการใช้เงินขายสลากตอนนี้ก็ไม่ได้ก็เอาสลากเนี่ยไปค้ำนะครับเพื่อเอาเงินจากเขามานะครับแล้วก็ใช้เงินกลับไป หรืออันที่2นะครับ ลุ้นรางวัลได้ตลอดจนครบอายุสลาก หมายความว่าเฮ้ยซื้อมาครั้งเดียวเนี่ยสมมติซื้อมาทั้งหมด10เลขอย่างเงี้ยไอ้10เลขนี้จะถูกจับทุกๆรอบนะครับเราก็ลุ้นรางวัลได้ตลอดเลยไม่ต้องซื้อใหม่แล้วนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือรักษาเงินต้นครับแปลว่าอะไรฮะเช่น เราซื้อสลากออมทรัพย์มาเนี่ย3ปีด้วยเงิน 50,000 บาท ครับ หมด3ปีปุ๊บ 50,000 บาทนั้นได้คืนนะ เห็นนะมันจะไม่เหมือนกับสลากทั่วไปเนาะแล้วก็ระหว่างทาง3ปีเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เงินนะครับจากการถูกรางวัลเนี่ยกลับมาด้วยแทนเงินดอกเบี้ยครับแต่เป็นแบบเฮ้ยฉันได้ลุ้นเพราะว่าหลายคนรักสนุก แต่ <laughs> ไม่อยากผูกพัน <laughs> แต่นี้จะผูกพันนิดนึงนะครับก็คือ3ปี5ปีก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครที่อยากสะสมเงินแล้วก็อยากเห็นเงินตัวเองมีในอนาคตก็แนะนำว่ามาลองสลากออมสินสลากออมทรัพย์ดูก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับเหมาะใครครับคนที่ชอบลุ้นรางวัลแล้วก็คนที่ไม่ได้ต้องการใช้เงินตามอายุสลากเช่นอายุสลาก5ปีเฮ้ยเงิน 50,000 ไม่ได้จะใช้ใน5ปีนี้ก็เอาไปลุ้นรางวัลอย่างนี้ก็ดีกว่า ข้อจำกัดครับ ถ้าถอนก่อนกำหนดเนี่ยอาจได้เงินน้อยกว่าเงินต้นฮะ เพราะอะไรเพราะว่า มันก็มีเงื่อนไขอยู่ฉะนั้นต้องศึกษาดีๆครับอันที่2ค่าตอบแทนเนี่ยไม่สูงหากไม่ถูกรางวัล <laughs> ใครที่แบบว่าดวงกุดนะฮะ ไม่ถูกเลยก็แปลว่าเงิน 50,000 นั้นเนี่ยก็จะถูกเสียไปกับเงินเฟ้อด้วยถูกไหมฮะเพราะเราไม่ถูกรางวัลนี่นาอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องตรวจสอบสลากให้ถูกต้อง ทั้งชื่อนามสกุลจำนวนหน่วยแล้วก็เงินที่ซื้อไปนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าเฮ้ยมันถูกต้องไหมนะครับจะได้ไม่โดนเอาเปรียบนะฮะ คำแนะนำครับก็เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยคู่กันเพื่อรับเงินรางวัลไปเลยเช่นซื้อกับธนาคารนี้ก็เปิดอันนี้เวลาเขาโอนมาก็จะได้แบบ จะได้ไปเลยนะฮะก็แล้วแต่ละกันนะครับ แล้วก็ศึกษาเงื่อนไขนะครับ ให้ละเอียดก่อนซื้อแล้วก็เก็บรักษาให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าหายเนี่ยต้องไปแจ้งความแล้วก็ติดต่อขอทำสลากใหม่ซึ่งจะทำให้เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็พิจารณาผลตอบแทนไปเทียบกับสลากอื่นก่อนย้ำนะครับเวลาจะซื้อไปเทียบก่อนนะฮะอย่างเช่นอันนี้ครับ ครูกั๊กมีรูปตัวอย่างมาให้ครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ที่ไหนดี นี่ฮะ ก็อันนี้ของปี65เนาะจริงๆของปี66ก็มีก็ไปลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ไปลองดูครับตามแต่ละปี search ใน Google ได้เลยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถศึกษาก่อนได้เนาะเงินเราจะใช้ทั้งทีศึกษาหน่อยนะศึกษาหน่อยเพื่อจะได้ผลตอบแทนกลับมานะครับ โอเคสุดท้ายนะครับการคุ้มครองเงินฝากในกรณีที่สถาบันการเงินถูกปิดกิจการ มีบางคนเนี่ยไปฝากเงินแบบโอ้โหหลายล้านมาก แต่เขาเนี่ยกำหนดขีดเอาไว้เช่นนะ ถ้าธนาคารถูกปิดเนี่ย จะได้เงินคืนไม่เกิน5ล้านบาทตามจำนวนวงเงินเช่นถ้าครูกั๊กฝากไป 200,000 ครูกั๊กก็ได้ 200,000 แต่ถ้าครูกั๊กฝาก10ล้านครูกั๊กก็ได้แค่5ล้าน อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ครับอย่างแรกเลยผู้ฝากจะได้รับเงินคืนโดยกำหนดวงเงินที่รับรอง 1 เป็นจำนวนแน่นอนแบบที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ2ในระยะเวลาที่กำหนด <laughs> บางเจ้าเนี่ย10 ปี 20 ปีโอ้โหก็อยู่ที่ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ แล้วก็3นะครับถ้าเงินฝากของเราเกินจำนวนเงินที่กำหนดอาจได้รับเพิ่มเติมภายหลังเช่นเมื่อกี้อย่างที่ครูกั๊กบอกสมมติฝากไว้10ล้านได้คืนกลับมา5ล้านเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยครับธนาคารอาจจะเอาเงินบางส่วนไปทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คืนเงินเรามาหรืออาจจะขายอะไรบางอย่างเพื่อเป็นเงินคืนกลับมาก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่แต่ละธนาคารด้วย ส่วนการคุ้มครองเงินฝากในประเทศไทยเนี่ยดำเนินการโดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือ เรียกสั้นๆว่า DPA นะครับ มีหน้าที่หลักนะครับก็คือจ่ายเงินคืนให้กับผู้ฝากในวงเงินและระยะเวลาที่กำหนด นะครับโดยพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองนะครับแล้วก็2ชำระบัญชีสถาบันการเงินที่ถูกปิดกิจการก็คือเขาเนี่ยจะมีหน้าที่เคลียร์ให้จบ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับกระทรวงการคลังและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะคอยกำกับแล้วก็ดูแลทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างนะก็จะมีตั้งแต่ บัญชีเงินฝากนะครับมีออมทรัพย์ประจำแล้วก็ขั้นบันไดซึ่งออมทรัพย์เนี่ยก็จะพูดถึงดอกเบี้ยทบต้นนะส่วนประจำเนี่ยก็จะมีแบบทั่วไปกับปลอดภาษี แต่ขั้นบันไดไม่ทบต้นใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราคำนวณแล้วก็มีเรื่องของสลากออมทรัพย์สลากออมสินใครที่ชอบลุ้นรางวัลก็แนะนำว่าไปลองซื้ออะไรพวกนี้ดูด้วยก็ได้แล้วก็การคุ้มครองเงินฝากนะถ้าเรามีปัญหาก็สามารถติดต่อหน่วยงานเหล่านี้ได้นะครับโอเคฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับต่อการที่พวกเราเนี่ยจะไปวางแผนในเรื่องของการฝากเงิน นะครับก็ลองกลับไปดูว่าเฮ้ยฉันอยากจะเริ่มฝากแบบไหนได้บ้างแล้วเดี๋ยวเรามา เรียนกันต่อนะครับในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้นะครับ การเงินเพื่อชีวิตและครูกั๊กนะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ